หกโมง หันได้อะไรหกโมงกึ่ง อ๋อ ฉันเห็นแล้วแหละ นอนไม่หลับก็จัดเลยครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน สามสองหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ถึงมาเลเซียกันแล้วนะคะ ตอนนี้เจ๊เงี้ยกำลังเรียกแกร็บ โอ้ย มาแล้วนะคะ อุ้ยเขาไม่เห็นเรา
น่ารักเนาะ
อ่า อุ้ยเขาต้องยังไงอ่ะ
Hello. Hi. Morning.
Morning. มีอัธยาศัยดีด้วยนะ
So your first trip go to Putrajaya.
Yes.
Jalan-jalan.
จรันจรัน
Yeah. Round.
อืม ด่านแรกของเรานะจ๊ะ อุ้ย ตรงนี้สวย นี่ก็สวย แล้วก็สวย แล้วก็สวยไปหมดเลย มันมีเสาไฟฟ้าให้เติกเลย หน้าจอดำไปหมดละ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายรูปก่อนดีกว่า มีคนทำความสะอาดตลอดเลยอ่ะ แบบ มันสะอาดจริงๆอ่ะ แล้วก็มันมีเสาไฟฟ้า ดูสะพานสิ ตอนนี้ทิ้งกระเป๋าไว้อยู่ข้างบนอ่ะ คือเดินเล่นชิลๆได้เลยอ่ะ ตอนนี้รอแดดบดกำลังทะเลาะกับแดด ชิลมาก นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ยังมามีใครเลยนอกจากเราสองคน เราสองคนเท่านั้น เท่านั้น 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 เจ๊เงบอกว่าขับรถกับว่าหลับ เป็นคนที่โคตรขี้เพียขนาดเลย แต่มันก็เหมือนหลับแต่แต่นะ
Dulu saya tukar nama T M B di Cheras Taman Pertama sama sana mah. Ah. Ada orang usir you cakap saya usir. Saya tak ada usir. I stop you beside here. We got not go inside. Okay, I stop you here.
โอเค thank เออกดก่อนได้ยังวะ
จำได้อีกเหรอ
จำได้สิ ว้าว
เก่งมันน่ากิน
ใช่ มันน่ากินนะ
เออปูน้ำมันเยอะ
ว้าว อุ้ยของวง
มองหน้าอร่อยมากเลยอ่ะอีดอก
หก
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยเนาะ
แต่อันนี้มันดูตอนแรกมันเป็นสีแดงไง อืม มาผิดหวัง อร่อยเวอร์ เขาเรียกว่าอย่างกับฮูอันนี้คือน้ำจิ้ม ไม่หนอกลองชิม แปลกแปลกดี
ขายหัว
อันนี้อร่อย แล้วมันก็มีเห็ดหูหนูหรือเปล่า
พี่น้ำป่าบอกว่ากินแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อันนี้จะเค็มๆแล้วก็สับเต้าเจี้ยว แล้วก็ขมๆเหมือนขิงอะไรอย่างกับพวก น้ำซุป
ชิมก่อนค่ะ
ชิมน้ำซุป
หิวเวอร์
อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมงจะบอกว่าเมนูอันนี้คืออย่าง อยากให้ทุกคนกินนะมันก็อร่อยนะแต่ว่ามันได้เยอะเกิน กินมาไหว นี่เมื่อกี้มงสั่งอันนี้ แล้วของเจ๊เนี่ยคืออันนี้
เออใครมายี่มาเหมือนเวอร์
เอออันนี้มาเหมือนนะ
อันนั้นก็ไม่ใช่เหมือน
อันนี้มันมีไส้เหรอ
มีอันเดียวแล้วมีมีข่าวไหม เส้นมันเหมือนเหมือนกันเส้นมันมีอยู่
เออไป
เออแน่แน่แน่
ลืม
ใช่ไหมคะ
เราจะไปดูฝั่งถนนพูด สมาลา ชีเพียงมาไม่ได้ขี้อย่างสักอย่างอ่ะ Yes โอ้ยสวยมากเลย มันจะชิลเกินไปแล้วนะ อือหือ มาหาอย่างสักอย่างเลยตรงเนี้ย ตอนนี้เรามาถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ ถ้านั่งตรงเนี้ยมันมาเห็นมุมถ่ายรูป ต้องไปตรงนู้นแล้วตรงนู้นก็คือทุกคนก็ท้อกันอยู่ทุกคนนี่หมายถึงเราสองคนนะ ท้อกันอยู่ว่ามันมันมีร่มเลย
อีมอง มันจะไปถ่ายรูปตรงโน้นนะคะ
แล้วดูมีร่มเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้เธอเจ๋ง
เอาคนเข้ามาทรมานค่ะ
เดี๋ยวเราซ้อมกันก่อนนะ แต่เดท เฮ้ยตรงนี้ก็ได้แล้วหรือเปล่า เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็ได้แล้วเนี่ย
เออตรงนี้ก็สวยเนาะ
เออ มีคนแซวมีคนแซว
ไม่ใช่
ต่อไป สถานีต่อไปเราจะไป Twin Tower เอาจริงตอนนี้คือถ่ายคลิปจนเหนื่อยแล้วนะคะ ฉันเพลียแล้วนะ ไปถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปคาสิโนกันละ นี่ก็จะเป็นบริเวณถ่ายรูปของตึกแฝดนะจ๊ะ นี่เลย มองได้รูปมาแล้ว ก็จะเห็นว่าที่ตรงนี้ก็จะมีบริการรับถ่ายรูปด้วย นี่เขาก็จะคิด
Wow, boleh nampak semua.
เป็นการเป็นงาน
Same like this semua ya, four tower. Ini boleh nampak semua.
No no นี่นะคะ ที่ซุกหัวนอนของเรา แค่นี้ก็พอแล้ว ว้าว สวนสนุกจัดจัด เฮ้ย โมว่าโมต้องได้มาเล่นต่อมูนี่แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้
เออ แม่ห้ามเลย โอ้ยมันเด้งออกเหรอ เฮ้ย มันได้งอกอ่ะ
ไม่อะไร
ต้องให้มันล้มทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาเล่นยังไง
What?
เคยได้ก็
ไม่ได้ เฮ้ย
อะไรแบบโดนสบายอยู่ว่ะ
อืม อืม ชั้นบนสุดของโรงแรมมันจะเป็นร้านเหล้านะคะ โรงแรมมีตั้งเจ็ดพันห้องอ่ะ โอ้ ร้อยแปดแปด อีพาป้า อ่าผับ โดนชวนละโดนชวน
ไม่มาเฟียนี้อ่ะ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ เบียร์สองแก้วประมาณ ห้านาที นาที นี่ไงทุกคนมันก็จะเป็นร้าน เป็นร้าน เป็นร้าน เป็นร้านไป แต่ละร้านก็จะมี ความไม่เหมือนกัน ร้านดนตรีสดกับสีม่วง ร้านนี่กับสีม่วง มีสองร้านเนี่ย โอ้ยนี่ ร้านนั้นเต็ม นี่ ไปดูร้านนี้ ร้านเมื่อกี้คือเสียงดังเกินอ่ะ
เย็นเหมือนกันเนอะ
ใส่เสื้อแขนยาว
ก็แดงเนี่ย
เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้า ใสก็น่าจะง่าย กระเช้าสีใส กระเช้าพื้นใส ดู จบที่เดียวเลย มาโรงแรม เนี่ย เฮ้ย
ถ่ายรูปดีกว่า
โอเค
แต่ต้องเสียเงินไง
แล้วก็เสียเงิน
ขันหน้ามาเห่า
นี่ไงกระจกใส มันจะน่ากลัวกว่านี้ เฮ้ย
นี่มันจะสวยเห็นไหม นี่คือสวนสนุกที่มันเสียเงินไง
อ๋อที่คนละหนึ่งพันนะ
พันป่ายนะคะ ตอนเราไม่จ่าย
อุ้ยมันเสียวดีนะ
อืม
ถ่ายรูปดีกว่า อันนี้คือเจ๊แก้วบอกว่าคือตึกที่เรานอนเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อตะวันก็ไม่ได้เห็นอย่างสักอย่างลับขึ้นมา แล้ววันนี้โรงแรมก็คือหน้านี้ไหมเนาะ เจ๊กะ
ใช่ใช่ใช่
ว้าว โคตรน่ากลัวเลย โอ้ยหัวใจจะวายตาย โอเคมาวัดแล้ว โอ้
遇见你的眉眼，如清风明月，在似曾相识的凡世间。顾盼流连，如时光搁浅，是重逢，一如。
ที่นอนคืนนี้นะจ๊ะ ไป เขาวงกตแต่ว่ามันดูโล่งมาก โอ้โห ไม่ใช่ ควันตรงนู้นหรือเปล่า เออ โอ้โห ยามร้อนก็ฮ้อนว่ะ เออ
กินอย่างราชา
สั่งมาหมากึดเลยว่ามากันอยู่สองคน
จะกลับแล้วค่ะ เราต้องเต็มที่ของกินค่ะ
เลิศเนาะ
เมืองไทยไม่ใช่มีให้กินค่ะอย่างเงี้ย มีก็ไม่อร่อยค่ะ
อืม มาลำเมืองไทยมาลำเลย เป็นของน้องอ่ะ เหี้ย
เสียบ เออ